ช่วงที่2นะคะกับรายการ Thailand Update ค่ะอยู่กับอาจารย์ธิดา ถาวรเศรษฐ์รักษาการประธานนปช.และดิฉันตรีนปางมณีชาตรีนะคะ มีคำพูดจากบุคคลหลายๆคนที่ว่าเรียกร้องไปยังรัฐบาลเรียกร้องไปยังคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาวิกฤตประเทศอย่างยั่งยืนก็มีการพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปประเทศอาจารย์มองว่าการปฏิรูปประเทศนี่ไกลเกินไปสำหรับประเทศไทยไหมคะ
ก็คือพูดแล้วถอนหายใจ เพราะว่าสำหรับปัญหาประเทศไทยนี่ มันซับซ้อน ความจริงไม่ไกลหรอก ไม่ไกลหรอกและลงมือทำได้
ค่ะ
ลงมือทำได้เพียงแต่ว่าคนจะนิยามคำว่าปฏิรูปเพียงแค่ไหน นะฮะ ถ้าเรามองว่าเป็นการปรับเปลี่ยน คือเราเริ่มต้นได้ทุกวัน ถ้าเราอย่างเป็นรัฐบาลเริ่มต้นได้ทุกวันคือถ้ารู้เหมือนที่เราวิเคราะห์พูดกันนะว่าคุณต้องเริ่มต้นจากความจริงประเทศไทย
ค่ะ
ถ้ารู้ว่ามันไม่ดีแล้วจะทำให้ดีเราก็ต้องลงมือแก้
ค่ะ
เหมือนเราอยู่ใน สถานีโทรทัศน์ เราอาจจะพูดคำหรูก็ได้ว่าเราจะปฏิรูปหรือเราจะปฏิวัติสมมติสถานี Asia Update
ค่ะ
ถ้าปฏิวัติมันก็อาจจะ เปลี่ยนไป หลายอย่างเปลี่ยนหมดทุกอย่างอย่างพลิกเลยเช่น
คือพลิกเลยค่ะ
ไม่ใช่รูปแบบแต่อาจจะเป็นเนื้อหา
อืม
ด้วยอะไรด้วยนะฮะทุกอย่างหรือถ้าปฏิรูปเราพบว่าไม่ดีเราก็ปรับได้ทุกวัน แต่ว่าบางคนก็ใช้คำปฏิรูปในลักษณะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างใหญ่ ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ต้องมีกรรมวิธีในการคิดมาก ความจริงครั้งที่แล้วเนี่ยตอนปลายเนี่ยที่คุณอภิสิทธิ์ให้คณะของคุณหมอประเวศแล้วก็คุณอนันต์ก็คือเพื่อที่จะแก้ผ้าเอาหน้ารอด หรือยังไงนะก็คือต้องการแสดงว่าโอ้มันเกิดจากปัญหาความเหลื่อมล้ำปัญหาอะไรต่างๆต้องปฏิรูปประเทศไทย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็มันก็กลายเป็นคำสวยหรูอันหนึ่ง ซึ่งคนในเครือข่ายระบอบอำมาตย์ บางทีเอามาใช้เพื่อที่จะเป็นข้อแก้ตัว ว่า พวกเขา ได้พยายามที่จะแก้ปัญหาแล้ว แต่ตั้งโจทย์เป็นการปฏิรูปประเทศไทย
ค่ะ
ตั้งโจทย์เป็นการปฏิรูปบางคนก็มองว่า เพราะคุณเป็นเครือข่ายระบอบอำมาตย์คุณไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิง คุณจึงใช้การปฏิรูปใช่หรือเปล่าอันนี้ก็พูดได้ หรือบางทีก็มามองว่าฝ่ายที่ต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้นเนี่ย พวกคุณเป็นพวกแบบไหนคุณถึงขอเปลี่ยนแค่ปฏิรูปทำไมคุณไม่ปฏิวัติ มันอยู่ที่นิยาม และอยู่ที่การกระทำแต่ว่าถ้าหากว่า เราเป็นคนที่เข้าใจความเป็นจริง เราเริ่มต้นจากความเป็นจริง หลักการอย่างหนึ่งของสุดยอดวิทยายุทธเลย ที่จะพูดวันนี้พูดเคล็ดลับหลายอย่างนะ
ค่ะ
ก็คือคุณไม่สามารถทำอะไร เกินกว่าความเป็นจริงได้ คุณไม่สามารถทำอะไรเหมือนสมมติอาจารย์อายุมากขนาดนี้แล้วอยากจะสวยเหมือนอย่างตาแป๋วนี่ถามว่าทำได้ไหม
อืมค่ะ
เขาเรียกว่าเกินกว่าความเป็นจริง
อืม
แล้วก็ไปเที่ยวทำโน่นทำนี่สมมตินะอยากจะดึงหน้าอยากจะ
ทำศัลยกรรมค่ะ
ทำศัลยกรรม มันเกินกว่าความเป็นจริง
อืม
นะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงการแก้ไขสังคม หรือทำทุกอย่าง สุดยอดวิทยายุทธมีคำเดียวก็คือคุณไม่สามารถทำเกินกว่าความเป็นจริง เพราะฉะนั้นและคุณจะทำให้ได้ประสบผลสำเร็จ ก็คือคุณต้องทำสอดคล้องกับความเป็นจริงเท่านั้น
อืม
นี่คือเคล็ดลับอีกอันหนึ่ง
คืออาจารย์กำลังจะหมายความว่าถ้าจุดไหนที่มันมีปัญหาเราก็ปฏิรูปหรือปรับเปลี่ยนตรงนั้นเสีย
ทำตามความเป็นจริง
อืม
ทำตามความเป็นจริงว่าถ้าคุณทำได้แค่ไหน ถ้าคุณทำได้แค่ไหน โดยความสามารถของกลุ่มของคุณคณะของคุณหรือประเทศของคุณ และความเป็นจริงของประเทศคุณเป็นอย่างไร คุณก็ทำได้แค่นั้น
ค่ะ
คุณก็ต้องทำเลย คุณไม่ต้องรอฝัน ก็เหมือนที่ไปเคยพูดคล้ายๆว่าเหมือนคุณกำลังตกอยู่ในนรก คุณอยากไปสวรรค์ แต่ว่าจริงๆคุณต้องขึ้นจากนรกก่อน หมายความว่าทำอะไรเนี่ยทำได้เนี่ยทำไปเลย ทำไปเลย ยังไม่ต้องไปสนใจคำนิยาม ก็ได้
อืม
เหตุผลเพราะว่า คุณต้องทำตามความเป็นจริงแล้วทำทีละก้าว ทำทีละก้าวคุณต้องขึ้นบันไดทีละขั้นคุณจะเปลี่ยนแปลงคุณเวลาคุณขึ้นบันไดทีละขั้น คนบางคนจะบอกว่าคุณเป็นพวกปฏิรูป แต่คุณอาจจะบอกตัวเองว่าที่จริงฉันก็เป็นปฏิวัตินะแต่ฉันต้องเดินทีละขั้นก็ได้เหมือนกันเพราะนั้นตอนนี้เวลาคุย ในหมู่ประชาชนเลยใช้คำว่าทิศทางถูกต้อง เพราะถ้าคำว่าเป้าหมายมันมีเป้าหมายเฉพาะหน้าเป้าหมายปานกลางเป้าหมายระยะยาวเดี๋ยวมาเถียงกันอีก นะเพราะนั้น คิดว่าสิ่งสำคัญก็คือบางคนคำว่าปฏิรูปก็ยิ่งใหญ่แต่บางคนก็บอกปฏิรูปที่กระจอก
อืม
นะฮะแต่ไม่เป็นไร นะก็คือว่าเราทำตามความเป็นจริง ทำได้ แค่ไหนก็ทำได้แค่นั้นเช่นทาแป้งมานิดอาจจะดูดีนิดนึง
อืม
ก็คือทาแป้งนะจะบอกว่าปฏิรูปหรืออะไรนี่มันก็ไม่ใช่
ค่ะ
นะแต่จะไปดึงหน้านี่คงไม่ใช่อะไรแบบนี้นะฮะ
อืม
มันเหมือนการเปลี่ยนแปลงสังคมหรือการ ยกระดับ เราก็ต้องทำตามความเป็นจริง ทำตามความเป็นจริงเหมือนขณะนี้รัฐบาลก็เหมือนกัน ก็ต้องทำตามความเป็นจริง
อืมค่ะ
แต่ว่าบางคนก็ทำเกินความเป็นจริงนะ
ค่ะ
ทำเกินกว่าความเป็นจริงมันจะอยู่ได้พักเดียว
ค่ะ
จากนั้นมันจะฟ้องว่าความเป็นจริงคุณเป็นอย่างไร ความเป็นจริงคุณเป็นอย่างไรคุณอาจจะทำรัฐประหารได้ คุณคิดว่าคุณชนะนี่ยกตัวอย่างนะคนที่ทำรัฐประหารหรือระบอบอำมาตย์จะทำรัฐประหารวิธีไหนทำทางกฎหมาย ทำทางรถถัง ทำได้แต่ในความเป็นจริง ประชาชนก็บอกว่า เราจะเลือกตั้งเราจะเลือกพรรคนี้ นี่คือความเป็นจริง
ค่ะ
แล้วความเป็นจริงก็คือรัฐบาลนี้ก็ต้องพบว่ามันมีระบอบอำมาตย์ครอบงำอยู่
อืม
ซึ่งจะยึดกลุ่มทหารยึดกลุ่มกลไกรัฐ
ค่ะ
ยึดกลุ่มกลไกอื่นๆที่ไม่ยึดโยงกับประชาชน
ทีนี้การแก้ปัญหามันควรที่จะโฟกัสไปที่จุดไหนล่ะคะอาจารย์เพราะมันก็มีความเห็นจากหลายๆฝ่ายที่แสดงความเห็นออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปัญหาของความเหลื่อมล้ำนะคะปัญหาของความไม่เสมอภาคความไม่เท่าเทียมในสังคมรวยกระจุกจนกระจายปัญหาของโครงสร้างทางอำนาจที่มันไม่กระจายไปอย่างทั่วถึงมันกระจุกตัวแล้วก็ทำให้เป็นการเปิดช่องให้ฝ่ายที่มีอำนาจเนี่ยสามารถที่จะมีช่องทางในการใฝ่หาความได้เปรียบกับประชาชนได้มันก็ทำให้เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าจะมองไปจากคำพูดเหล่านี้นั่นคือแสดงว่าปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันนี้คือปัญหาทางโครงสร้างทางอำนาจถ้าจะปฏิรูปประเทศต้องเริ่มที่จุดนี้หรือเปล่า
คือพูดอย่างนี้ก็ถูกเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ถูกเหมือนกันและนี่พูดไปเร็วมากนะ
ค่ะ
ต้องชมเชย
ขอบคุณค่ะ
พูดได้ไปเร็วมาก นะฮะแต่ว่าความเป็นจริงมันเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจก่อน
ค่ะ
เขาทำให้เกิดกลุ่มคนที่แตกต่างกัน และกลุ่มคนที่แตกต่างกันเนี่ย ต่างก็มีตัวแทนที่ต้องการเข้าไปอยู่ในโครงสร้างอำนาจ
ค่ะ
เพราะว่าโครงสร้างอำนาจก็คือ ต้องการเข้ามาเป็นอยู่ในฐานะผู้ปกครองเพราะผู้ปกครองก็ต้องได้เปรียบ
คือสุดท้ายมันก็ต้องเชื่อมโยง
ค่ะ
ค่ะ
มันนั่นแต่ว่ามันต้องเริ่มต้นจากพัฒนาการของสังคมเศรษฐกิจสังคม
ค่ะ
จึงทำให้เกิดพัฒนาการทางการเมือง
อืม
ทางการเมืองก็คือเป็นตัวแทนของกลุ่มคนเช่นในอดีตเนี่ยคุณไม่มีนายทุน คุณมีแต่เกษตรกรไพร่ หรือว่า อำมาตย์หรือเจ้า
ค่ะ
คุณก็ไม่มีนายทุนแต่พอ สังคมเปลี่ยนคุณก็มีนายทุนนายทุนก็ต้องการเข้ามา หรือตั้งแต่พ่อค้านายทุนก็เริ่มต้องการเข้ามาอยู่ในโครงสร้างอำนาจ
ค่ะ
ในฐานะผู้ปกครองด้วยเหมือนกัน เพราะนั้นนี่เป็นพัฒนาการของสังคม ซึ่งถ้าคนเข้าใจเนี่ยต้องรู้ว่า มันเป็นเรื่องที่คุณไม่สามารถไปกระชากกลับได้ มันต้องเดินไปข้างหน้า มันต้องเดินไปข้างหน้าแล้วมีแต่เราจะต้องปรับว่าทำอย่างไรถึงจะเหมาะสมที่ทำให้เป็นทางออกสังคมคืออยู่กันได้
ค่ะ
คืออยู่กันได้โดยปกติสุขแต่คุณจะไปดึงโลกให้หยุดนิ่งอยู่กับที่ดึงไม่ให้สังคมเปลี่ยนเนี่ยเป็นไปไม่ได้
อืม ค่ะ
เพราะนั้นคำว่าปฏิรูปหรือเมื่อเราย้อนกลับมาตรงนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันก็ต้องเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงเท่าที่ทำได้ไปก่อน แต่ว่าถ้ามันเป็นถ้าหากว่า การเปลี่ยนแปลงโดยรวมเหมือนอย่างในประเทศในยุโรป ถ้าถามว่า100 ปี200 ปีก่อนกับตอนนี้มันคนละอย่างกันเลยคุณจะเรียกปฏิวัติก็ได้แต่เขามาเป็นขั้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 น
ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงเขามาเป็นขั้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 นเป็นลำดับ จนกระทั่งสังคมเปลี่ยนเหมือนทุกวันนี้เรามีเทคโนโลยีนะฮะ ที่เราใช้ โทรศัพท์มือถือที่สามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแทนเป็นแบบคอมพิวเตอร์หรืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราไปห้ามมันมันไม่ได้หรอก
ค่ะ อืม
นะฮะเราห้ามมันไม่ได้มันก็ต้องเกิดขึ้นมันทำให้โลกนี้เป็นโลกอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังนั้น ถ้าพูด อย่างที่จะรักษาน้ำใจกันนะ ก็คือเปลี่ยนอะไรได้ก็เปลี่ยนไปเถอะเพราะถ้าคุณไม่ยอมเปลี่ยนไปเดี๋ยวคนอื่นเข้ามาจัดการให้คุณ
อืม ค่ะ
แน่นอน
อืม
เพราะนั้นถ้าเปลี่ยนอะไรได้ปรับเปลี่ยนอย่างมีเหตุมีผล คุณจะถอยหลังกลับเนี่ยไม่ได้ ดังนั้นในโครงสร้างในสังคมไทยเนี่ยเศรษฐกิจของเราเนี่ยไปไกล แต่ว่าการเมืองและสังคมของเรายังอนุรักษ์นิยม
ค่ะ
ไม่สอดคล้องกับโครงสร้าง พื้นฐานเศรษฐกิจเมื่อเป็นเช่นนี้ถามว่าสังคมจะอยู่ได้ไหมมันไม่ได้เพราะมันขัดแย้งกัน มันจึงต้องเปลี่ยนนี่คือภาพที่เราเห็นความขัดแย้ง ของสังคมไทยระหว่างผู้ถูกปกครองกับผู้ปกครอง
ค่ะ
เราเห็นความขัดแย้งระหว่างเศรษฐกิจกับ โครงสร้างชั้นบนคือเศรษฐกิจแบบนี้ต้องเป็นประชาธิปไตย ต้องเป็นเสรีนิยม
ค่ะ
มันถึงจะอยู่กันได้แต่ถ้าเศรษฐกิจแบบนี้คุณเป็นอนุรักษ์นิยมคุณเป็นระบอบอำมาตย์
อืม
มันไม่มีทางที่มันจะดำรงอยู่ได้ แต่ว่าในระยะเปลี่ยนผ่านจากระบอบอำมาตย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยเนี่ยสังคมไทยยาวนานมาก
อืม
สังคมไทยยาวนานมาก นี่จึงเป็นเรื่องที่เวลาเข้ามาว่าเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองมันจะเปลี่ยนอะไรล่ะ
อืม
ถ้าคุณบอกว่าตอนนี้เป็นระบอบอำมาตย์แล้วเราเปลี่ยนเป็นระบอบประชาธิปไตยใช่ ถ้าพูดอย่างนี้ใช่แต่เรารู้ว่าเขาไม่ได้หมายความอย่างนั้น
อืมค่ะ
เขา ไปอ้างโน่นล้มโน่นล้มนี่เลย นะฮะซึ่งมันคนละเรื่อง นี่เป็นเรื่องที่ แพ้แล้วผ่านเป็นเรื่องของคนที่ไม่ยอมรับความจริง เพราะนั้นอย่างที่บอกแล้วว่าถ้าเราเข้าใจความจริงค้นหาความเป็นจริงได้ว่าความเป็นจริงสังคมนี้คืออะไร
อืม
อย่างที่ตัวอาจารย์บอกว่ามันขัดแย้งนะเศรษฐกิจของคุณเป็นทุนนิยมโลกาภิวัตน์ แล้วโครงสร้างชั้นบนของคุณเป็นระบอบอำมาตย์เนี่ยมันเข้ากันที่ไหนล่ะ มันอยู่กันไม่ได้ เมื่อมันอยู่กันไม่ได้มันต้องเปลี่ยน
อืม
เป็นระบอบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นขณะนี้ถ้าการเมือง
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นระบอบประชาธิปไตยคุณอย่าใช้อำนาจอื่นมาแทรกแซง มันก็ไม่มีปัญหานั่นแปลว่าเราขจัดความขัดแย้งระหว่างรากฐานเศรษฐกิจ กับ การเมืองการปกครองออกไปได้
อืม
ก็คือเอากลไกที่ไม่ถูกต้องออกไปเสีย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะคุณจะเรียกปฏิรูปหรือปฏิวัติก็ตามแต่มันเป็นเหตุผลที่ควรรับฟัง
ค่ะ
นะฮะที่ควรรับฟัง คำถามก็คือว่าเราสามารถจะเกิดระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยอย่างแท้จริงได้หรือเปล่า
เท่าที่ฟังอาจารย์พูดคำว่าปฏิรูปประเทศนั้นก็ ฟังแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่จะไกลเกินไปหรือว่าไกลเกินฝัน
ทำได้เลย
ขึ้นอยู่กับว่าจะเริ่มต้นอย่างไร
ใช่
นะคะตรงนั้นนั่นเอง
ทำได้ทันที
ค่ะ
ทำได้ทีละเล็กละน้อยหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าผู้ที่กุมกลไกรัฐะยกตัวอย่างเช่น เมื่อครั้งรัชกาลที่
ค่ะ
5รัชกาลที่5ปฏิรูปประเทศนะ ปฏิรูปประเทศอย่างรุนแรง
ค่ะ
ปฏิรูปประเทศอย่างรุนแรงจัดว่า เป็นพระมหากษัตริย์ที่ก้าวหน้ากว่าอมาตย์
ค่ะ
อมาตย์ไม่ต้องการปฏิรูปแบบนั้น แต่ว่าด้วยพระราชอำนาจก็ทำการได้ทันที
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการปฏิรูปหรือการเปลี่ยนแปลงนั้นถ้ากลไกรัฐะ นะฮะมองเห็น อย่างรัชกาลที่5มองเห็น ว่าประเทศเนี่ยต้องเปลี่ยนจะอยู่แบบเก่าไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าพระองค์ไปดูที่อินเดียด้วย
ค่ะ
ดูวิธีการปกครองของอังกฤษที่ปกครองเจ้า
ค่ะ
ผู้ครองนครทั้งหลายในอินเดียว่าทำอย่างไร
ก็บอกว่าโครงสร้างอำนาจของประเทศไทยหลายๆส่วนที่เราได้โมเดลมาจากอินเดียใช่ไหมคะอาจารย์
ก็คือการปฏิรูปที่สำคัญ
ค่ะ
ในยุคร
ค่ะ
.5 แต่เป็นการทำที่ก้าวหน้าขึ้น เป็นการทำที่ก้าวหน้าขึ้นแต่มันก็มีปัญหาส่วนหนึ่ง
อืม
ของท้องถิ่น ของเช่นปัญหา ที่มีชนชาติ อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เขาก็รู้สึกว่าการรวมศูนย์อันนั้นเกิดการรวมศูนย์
อืม
เกิดการรวมศูนย์ทำให้เขามีปัญหา นะฮะมีปัญหาแต่อย่างไรก็ตามลักษณะการปฏิรูปครั้งนั้นก้าวหน้ากว่าเดิม
ค่ะ
แต่การทำโดยผู้ที่มีอำนาจ มันก็เร็วขึ้นทีนี้ของในสังคมไทยในขณะนี้เนี่ย ประชาชนได้พยายามต่อสู้
ค่ะ
มาเป็นลำดับ และได้แสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนจากการเลือกตั้งครั้งนี้ เพราะนั้นนี่เป็นอำนาจที่ไม่ใช่น้อยนะ
ค่ะ
นี่เป็นผลพวงที่สำคัญ ว่าประชาชน ต้องการบอกดังๆให้กลไกระบอบอำมาตย์ในประเทศไทยนี้รู้ว่า คนไทยต้องการอำนาจคืน
อืม
ต้องการอำนาจมาอยู่ในมือประชาชน
เจตนารมณ์ตรงนี้หรือเปล่าคะอาจารย์ซึ่งถือว่าเป็นเจตนารมณ์ของประชาชนที่ทำให้ในส่วนของแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติเรียกร้องให้มีการนำรัฐธรรมนูญฉบับปี 40 กลับมา
คือในนโยบายของเรา
ค่ะ
เราพูดว่าเอา40กลับมา แต่ว่าถ้าพูดถึงความเป็นจริง จะเอาฉบับไหนมาดูตั้งแต่ต้นเราก็ไม่รังเกียจ
ค่ะ
อย่างที่เคยชม2489นี่ยกตัวอย่าง คุณ2489มาดูด้วยก็ได้50นี่ในหมวดสิทธิเสรีภาพ ก็ดูดีเหมือนกันบางหมวด
ค่ะ
ก็ได้เพราะนั้นจริงๆเราใจกว้างนะแต่ว่าเนื่องจากนโยบายนี้เราเขียนมาปี52ขณะนั้นหลังรัฐประหารเนี่ย ไม่นานและเราก็มุ่งมั่นว่าอย่างน้อยที่สุดรัฐธรรมนูญ50เราไม่เอาแล้ว
ค่ะ
เพราะมันมาจากคมช.เพราะนั้นคุณอภิสิทธิ์ได้ยินแล้วรู้ไว้ด้วย ว่ามันมีที่มาไม่ถูกต้อง เราเลยไม่เอาเหมือนท่านนั่นแหละ
ค่ะ
ที่มาไม่ถูก
กำลังจะพูดประเด็นนี้ต่อนะคะเพราะว่าหลังจากที่มีการเรียกร้องในเรื่องของการนำรัฐธรรมนูญปี 40 กลับมาเนี่ยก็มีในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นะคะซึ่งเป็นบุคคลของพรรคนะคะ ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะแล้วก็ให้ความเห็นนะคะกรณีที่อาจารย์ธิดาเองก็ได้พูดนะคะบอกว่า จะขอย้ำอีกครั้งว่าทำไมต้องไปยึดติดกับการใช้รัฐธรรมนูญปี 50 หรือ 40 นะคะทำไมจะต้องปิดกั้นคนที่ไม่จบปริญญาตรีมาเป็นสสถ้าเอาเรื่องนี้มาอ้างเพื่อที่จะอำพรางไปสู่การนิรโทษกรรมตนคิดว่าไม่สมควรทำแต่ถ้าต้องการที่จะปรับปรุงเพิ่มเติมแก้ไขเชื่อว่าไม่มีปัญหาถ้าดีขึ้นก็พร้อมที่จะช่วยกัน
นี่นะนี่นิสัยแบบนี้
ค่ะ
นิสัยแบบนี้
ค่ะ
แล้วรู้ไหมเขาพูดคำว่าเอาคนที่ปิดซ่อนไม่เอาปริญญาตรีนี่คือข้อด้อยของปี
ค่ะ
40แค่จับข้อด้อยข้อเดียวเอามาพูดเลย
อืม
ข้อดีทั้งหลายไม่พูด
ค่ะ
แต่ว่าความเลวของ50คุณไม่พูดเหรอ
อืม
ที่คุณนิรโทษกรรมให้คนทำรัฐประหารตั้งแต่ปี49ไปจนชั่วฟ้าดินสลายอะไรอย่างนั้น
ค่ะ
นะฮะความชั่วจะใช้คำว่าความชั่วก็ได้
ค่ะ
ของรัฐธรรมนูญ50ทำไมไม่พูด
อืม
พอมาของ40มีข้อเดียวเรื่องปริญญาเขาไม่เอาหรอกข้อนี้เขาก็จะแก้
ค่ะ
ความจริงคือวิธีพูดของคุณอภิสิทธิ์เนี่ย
ค่ะ
เป็นวิธีพูดที่ เรียนก็ขอทบทวนคำพูดว่าที่บอกว่า ให้นำรัฐธรรมนูญปี 40 กลับมาปรับปรุงก็เราแปลว่าเราไม่ได้บอกว่า
ค่ะ
40 ดีทุกข้อ
ค่ะ
แต่ว่า 50 นะเราไม่เอา นะ เพื่ออำพรางไปสู่การนิรโทษกรรม บอกได้เลยนะว่า มาเป็นนายกมีบทเรียนมากมายแต่ยังเหมือนเดิม
ค่ะ
พูดแบบนี้เนี่ยไม่เปลี่ยน
อืม
ไม่เปลี่ยน
ค่ะ
คือจงใจที่จะพูดขยายในสิ่งที่ อย่างที่พูดอะ40 มีข้อเสียอยู่ ไม่มากและข้อเสียข้อหนึ่งข้อนี้เขาบอกว่าเอา40มาปรับปรุง50ไม่เอานะเข้าใจไหมว่ามันเป็นเพราะเป็นรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ที่มาจากรัฐประหาร
อืมค่ะ
มันเป็นสัญลักษณ์ของการทำรัฐประหารพูดถึงว่าจะมานิรโทษกรรม ความหมายก็คืออ้างว่ามานิรโทษกรรมคุณทักษิณไล่50ที่นิรโทษกรรมคนทำรัฐประหารเนี่ยพูดบ้างไหม
อืมมาตรา39 309ค่ะ
309คุณพูดบ้างไหม
อืม
เลวร้ายไหมและขอให้รู้ด้วยว่าคนไทยเขารังเกียจนะการทำรัฐประหารนะคุณกลับไปดูสิ บางหัวหน้าพรรคบางพรรคอ่ะได้แสนกว่าคะแนนอ่ะ
ค่ะ
คนทำรัฐประหารน่ะ
ค่ะ
ถ้าคนว่าดีเนี่ยต้องได้คะแนนมากกว่านั้น
ค่ะ
แล้วถ้าพูดแบบนี้นี่ก็ ไม่รอดหรอก
คือความหมายของนปชในการเรียกร้องนำรัฐธรรมนูญ 40 กลับมาไม่ได้หมายความว่ากลับมาทั้งแท่งมาทั้งฉบับแต่ให้นำมาปรับใช้
แล้วก็เราก็ไม่ได้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับอื่นก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่จุดมุ่งหมายตอนที่เขียนตอนนั้นเนี่ยเพราะ 40 เนี่ยถูกทำรัฐประหาร
ค่ะ
แล้วเขา ความจริงโทษเป็นกบฏนะแต่ที่อาจารย์มณิษฐ์พูดบ่อยๆ
ค่ะ
40 เป็นรัฐธรรมนูญคุณไปจัดการรัฐธรรมนูญ 40 นะคุณ เอาร่าง 50 ขึ้นมา ภายใต้อำนาจของคณะรัฐประหารเนี่ยเราปฏิเสธการทำรัฐประหารเราปฏิเสธรัฐธรรมนูญ 50 เราจึงต้องพูดว่าเอา
ค่ะ
40 มาปรับปรุงเพราะเรารู้ว่า 40 ก็ มีจุดอ่อน
ค่ะ
แต่ว่า 40 ก็มาปรับปรุงก็แปลว่าคุณจะเอาแบบอื่นของที่อื่นมาดูก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
แต่ 50 เนี่ยเขาไม่เอาเพราะมันมาจากรัฐประหาร
อืม
เหมือนกับที่พรรคประชาธิปัตย์
อืม
ได้อำนาจตอนนั้นด้วยงูเห่าและไปทำอยู่ในค่ายนี่แหละ
อืม ค่ะ
ที่มามันไม่ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วคุณก็ยังบริหารไม่เป็นอีก
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดเลย
ค่ะสรุปค่ะ
เรียนดูแล้ววิธีพูดของเขานะ ยังไม่เปลี่ยน
ค่ะ สิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกก็คือ50นะไม่เอาแน่ 40 คุณไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรเอาฉบับไหนมาก็ได้แต่ขอให้เป็นรัฐธรรมนูญที่ยึดถือผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งนะคะและที่สำคัญก็คือต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่ทำลายอุดมการณ์ในระบอบประชาธิปไตย
คือ 40 เราก็ดูว่ามีข้อดีแต่ก็มีอำมาตย์เยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ในนั้นมีเนื้อหาอำมาตย์เยอะถ้าพูดแล้วมันลึกซึ้งนะ
ค่ะ
เพราะว่าความจริงก็เป็นมหาอำมาตย์ที่ใส่เสื้อในทุนน่ะคุณอนันต์ปัญญารชุนน่ะ
ค่ะ
ก็ในนั้นก็ซ่อนไอ้องค์กรอิสระมากมายที่มาจาก 40 ก็เอื้อประโยชน์ให้กับอำมาตย์เข้าไปแปลงกายอยู่ในนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้น 40 ก็มีข้อด้อย
ค่ะ
นะ 40 ก็มีข้อด้อยแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดก็เป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากมีสภาร่าง
อืม
มีประชาชนสนับสนุน
ค่ะ
ไม่ใช่มาจากคณะรัฐประหารเพราะนั้น
ค่ะ
เราก็มี 40 เอา 40 มาเป็นต้นร่าง แล้วก็เอาฉบับอื่นมาดูแล้วก็ปรับแก้ก็ได้
แล้วก็ปรับแก้กันไป
แล้วเรายินดีแม้กระทั่งมีสภาร่างก็ยังได้
ค่ะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งนะคะเป็นเรียกว่าเป็นอีกข้อหนึ่งละค่ะที่ทางนปชเอง เรียกร้องไปยังรัฐบาลชุดใหม่นะคะที่อยากจะให้มีการขับเคลื่อนปรับเปลี่ยนในส่วนนี้นะคะนี่ก็เรื่องหนึ่งที่เราคงจะต้องติดตามกันต่อไปจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะคะ
ยืนยัน ไม่สำเร็จไม่ได้
ค่ะ
คนเสื้อแดงไม่ยอมแน่นปช. ไม่ได้แกนนำไม่ได้เป็นรัฐมนตรี
ค่ะ
คนเสื้อแดงก็อดทนมากนะแต่ว่า
อืมค่ะ
ถ้าไม่มีความจริงใจที่จะแก้กฎหมายไม่เป็นธรรม
อืม
ไม่มีความจริงใจในการทำให้ความจริงปรากฏ
ค่ะ
ไม่มีความจริงใจที่จะทำให้เกิดความยุติธรรมในแผ่นดิน น่าว่าคนเสื้อแดงไม่ยอมแน่
ต้องจับตาดูกันต่อไปนี่เป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่เรียกร้องรวมไปถึงเรื่องของการติดตามความจริงนะคะจากเหตุสลายการชุมนุมที่ผ่านมาเรื่องนี้มีประเด็นเกิดขึ้นนะคะหลังจากที่ทางด้านของคณะกรรมการคอป.คุณสมชายหอมละอได้ออกมาพูดถึงกรณีที่ มีการพูดถึงผู้บริหารของ นโยบายในเรื่องของการสอบสวนสืบสวนค้นหาความจริงเนี่ยบอกว่ามีนโยบายกดดันตำรวจให้ยัดข้อหาก่อการร้ายผู้ร่วมชุมนุมแดงทั้งที่หลักฐานพยานไม่ชัดซึ่งมีจำนวนถึงกว่า50รายเรื่องนี้พอออกมานี่ก็เรียกว่ามีการ ออกมาฟาดงวงฟาดงากันนิดหนึ่งนะคะในส่วนของโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาพูดเรื่องนี้นะคะบอกว่าคอป.เนี่ยออกมาระบุว่าผู้ร่วมชุมนุมเหตุการณ์ทางการเมืองถูกตั้งข้อกล่าวหาถูกพนักงานสอบสวนกดดันจากผู้บริหารจนเกิดข้อกล่าวหาเกินกว่าเหตุเรื่องนี้บอกว่าคงไม่เกี่ยวกับรัฐบาลชุดที่ผ่านมาคือหมายถึงพรรคประชาธิปัตย์เพราะว่าการดำเนินคดีเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมีการสอบสวนที่ตรงไปตรงมาเขาบอกนี้ส่วนคุณธาริศเพ็งดิตก็ถือว่าเป็นคนที่อยู่ในส่วนนี้ก็บอกว่า ไม่เป็นความจริงตามที่นายสมชายพูดเพราะว่า DSI ทำงานในรูปแบบคณะพนักงานสอบสวนซึ่งมีตัวแทนฝ่ายอัยการตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมที่ผ่านมา DSI เคารพการทำงานของคอป.แล้วก็ DSI ก็ไม่สามารถต้องข้อกล่าวหาตามอำเภอใจได้อาจารย์เห็นยังไงคะ
เห็นยังไงก็
มีเวลา 3-4 นาทีค่ะอาจารย์ทิ้งท้าย
คือฟังแล้วเนี่ยก็คือว่า DSI ก็ร้อนตัวทันทีความจริงคอพเขาก็บอกว่ามีฝ่ายการเมืองหรือมีอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเข้ามากดดัน
ค่ะ ค่ะ
พนักงานสอบสวน DSI โดยนายธาริตเพ็งดิตก็ร้อนตัว
ค่ะ
ก็แสดงว่าแสดงตัวเนี่ยไอ้ร้อนตัวเนี่ยคือแสดงตัวแล้วว่า ฝีมือใคร
อืม
นะฮะนี่คือร้อนตัว เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ความจริงคอปพูดว่า50 กว่าคนนะน้อยไปคือทั้งหมดนั่นแหละ
อืม อืม
เกือบทั้งหมดนั่นแหละ
วันนี้คุณสมชายเองก็บอกว่าส่วนใหญ่
เกือบทั้งหมด
อืมค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นคือเรียกว่าเกือบทั้งหมดเลยหลายคนผู้หญิงนี่ก็ถูก บังคับยัด อาวุธแล้วก็ยังบอกเลยว่าบางทีก็จำเป็นต้องรับเพราะถูกขังมานานเกินไป
อืมค่ะ
การตั้งข้อหาร้ายแรงเนี่ยเป็นอาชญากรรมนะเนี่ยที่ทำอย่างนี้เป็นอาชญากรรมต่อมนุษย์เป็นอาชญากรรมต่อกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยเป็นอาชญากรรมต่อประเทศไทยด้วยเพราะทำให้คนเนี่ยรับไม่ได้กับกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้น ไปจนปลายเพราะว่าผลมันก็จะเกิดจากต้นถ้าต้นคุณตั้งข้อหาเขาแรง ก็ไม่ให้เขาประกันตัวก็อยู่ในคุก
อืม ค่ะ
แล้วพอไปอยู่ในคุกนานๆก็ ผลสุดท้ายก็เลยไม่ปล่อยคนก็หมดความหวังแล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุนี้ด้วยที่เราถึงได้บอกตั้งแต่วันก่อนว่าคุณธาริตเพ็งดิตคุณมีส่วนได้เสีย คุณควรจะออกไป
อืม
แต่นี่พูดคำพูดเฉยๆนะ
ค่ะ
พูดอย่างอารยชนว่าเขาควรออก แต่ว่าดูเหมือนนายกอภิสิทธิ์มาโจมตีว่าไปกดดันให้ธาริตเพ็งดิตลาออก
ค่ะ
ขอโทษคุณไปตีตรวนคน คุณไปจับคนขังคุกโดยที่เขาไม่มีความผิดนะคุณยังไม่รู้อีกเหรอคุณอภิสิทธิ์ว่าคุณทำอะไรแล้วนี่เราเพียงบอกดีๆว่าคุณธาริตคุณมีส่วนได้เสียเพราะคุณเป็นสอช.คุณไม่ควรจะอยู่ตรงนี้อีกแล้ว
อืม
แค่นี้ไปมาว่าเรากดดันไปกดดันยังไม่เคยบอกว่าจะเอาม็อบไป
อืม
เพราะเราคิดว่ามันพูดกันดีๆและรัฐบาลนี้ก็ควรจะเข้าใจ ว่า คุณธาริศนี่ควรจะอยู่หรือเปล่า อันนี้พูดจริงๆนะเพราะว่านี่เราพูดกันธรรมดาอย่างคนมีเหตุมีผลไม่จำเป็นต้องใช้ม็อบกดดันสาธุชนทั้งหลายก็ต้องเข้าใจว่า
ค่ะ ค่ะ
เขาเป็นผู้มีส่วนได้เสียแล้วเขาจะมาคุมคดีนี้ได้อย่างไร
อืม
แล้วขณะนี้มันควรจะมีสัญญาณบวกของสังคมไทยได้แล้ว
อืม
ขณะนี้ขนาดคอป.ไม่ใช่เสื้อแดงนะ ยังพูดอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอร้องว่า
ค่ะ
มันควรจะมีสัญญาณบวกประเทศไทย
ค่ะ
เริ่มต้นกันได้แล้วค่ะ
อืมโดยเฉพาะกรณีนี้ล่ะค่ะ
โดยเฉพาะกรณีพระคุณธาริศเพ็งดิต
อืม
นะแล้วก็รัฐบาลประชาธิปไตยไม่ใช่รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ที่แพ้แล้วเนี่ย คุณต้องสำเนียก ถึงกรรมที่ทำไว้ด้วยนะ
อืม
ไม่รู้ว่าคุณนับถือศาสนาอะไร
ค่ะ
แต่คุณต้องสำเนียกกรรมนะว่าคุณเอาคนดีๆ ไปขังคุกโดยที่ เขาไม่ได้ทำแล้วตั้งข้อหาร้ายแรง กรรมนี้มันจะสนองนะ ว่ามันเป็นอย่างไร
ก็ต้องฝากย้อนกลับไปนะคะว่าในสมัยที่คุณอภิสิทธิ์ดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศนั้นได้ตระหนักถึงข้อสำคัญในการทำหน้าที่บริหารประเทศหรือไม่ว่าหน้าที่ของผู้นำก็คือการ ต้องปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชนไม่ใช่ริดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะคะทั้งนี้ก็ฝากกลับมายังรัฐบาลชุดใหม่ด้วยนะคะที่จะต้องช่วยกันทำให้เรื่องนี้นั้นคลี่คลายไปโดยเร็วที่สุดนะคะแน่นอนเพื่อที่จะให้คำว่าความปรองดองเกิดขึ้นนะคะเป็นจริงเป็นรูปธรรม
หรือ แม้แต่การปฏิรูปประเทศไทย
ค่ะนะคะฝากกันไว้นะคะสำหรับเรื่องนี้ในสัปดาห์นี้ค่ะอาจารย์ธิดาก็ฝากข้อคิดหลายๆเรื่องทีเดียวนะคะไปยังทั้งรัฐบาลชุดใหม่ไปยังทั้งนักวิชาการนักวิเคราะห์การเมืองต่างๆรวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่ติดตามก็เฝ้าดูกันต่อไปกับบทบาทใหม่ของรัฐบาลชุดใหม่นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการ Thailand Update ค่ะขอบพระคุณอาจารย์ธิดา ถาวรเศรษฐ์รักษาการประธานนปช.ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ลาไปพร้อมกันนะคะอาจารย์และดิฉันรีนปางมณีชาตรีนะคะกลับมาติดตามกันในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับรายการ Thailand Update ที่จะมาพบกันกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ